สวัสดีครับผมนัยซ่าพาม่วนนะครับ วันนี้เราจะขึ้นทับเบิกครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4พอดีนะครับ เตรียมรถออกเดินทางกันเลยครับ ไป Let's go now. สวัสดีครับผม นัยซ่าพาม่วนTVครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น เขาค้อนะครับ วัดผาซ่อนแก้วกันนะครับทับเบิก เดี๋ยวพาเสี่ยโตไป ไหว้พระผาซ่อนแก้ว เคยเห็นแต่ในรูปใช่ไหม เคยมาหรือยังเลย
ยัง
เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราถึงบึง3,000นะครับ แวะกินกาแฟกันอยู่ นี่ปลาท็อปนะครับปลาท็อป
ไปอีกแล้วเสียนาย
ปลาท็อปเสี่ยโตนะครับ เสี่ยโตเป็นเจ้านายครับวันนี้เพราะว่านั่ง มาเลยครับ เสี่ยโตนั่งเป็นเจ้านายเลย สะกิดสะกิดอย่างเดียวเลย
ปวดปวด
แวะกินกัน
ไม่ใช่อะไรหรอกปวด
จอดจอดจอด
จอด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 
เสี่ยโตบอกจอดพากูมานั่งปวดดากแล้ว โตบอกรอบหน้ามีไหม ขอเป็นรถยนต์เสี่ยโตบอก เมื่อเช้ารู้เปล่ามันใส่เสื้ออะไรมา
เสื้ออะไร
เสื้อไปเกาหลีนะ ไปไหน จะไปเกาหลีจะไปไหนเนี่ย โอ้ได้หาเสื้อมาให้ไหม
เสื้อแขนยาวไม่มี ไม่ได้ซื้อ
แล้วในใส่ลายพรางด้วยนี่ไม่ต้อง กระเป๋าค่าเอวคนละใบนี่120เลยนะ
ผ่านตลอดนะ ผ่านเลยผ่านเลยเข้ารถฝั่งซ้ายเลยรถจอดรออยู่ ผ่านเข้ามาตรงนี้เลย ทหารเหนือทหาร
เมื่อกี้รถอะไรคว่ำอ่ะรถผลไม้ใช่ไหม
นี่รถขนเข่งขนอย่างนี้แหละ
ไปก็ไม่
นะครับเดี๋ยวแวะพักเหนื่อยกันแป๊บนึงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม เขาค้อผาซ่อนแก้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับคุณ พลทหารเถื่อน
เล่าวีรกรรมหน่อยครับเมื่อกี้ทำอะไรครับ
เมื่อกี้ทำอะไรกันครับ
เมื่อกี้แหกด่านครับ
การว่าอะไรรถวิ่งมาเร็วๆมาโดดลัดหน้ารถดีไม่หงายท้อง สั่งพลทหารโตไปเก็บเลย
เรื่องป่า
ดูเก็บมือยังจะจับปืนนะถ้าเก็บมือเป็นไง
มาละคันผม
เอาเสื้อสอดใน เอามือสอดในเสื้อด้วย นี่แก้วเดี๋ยวขึ้นเขาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้พักอยู่ปั๊มก่อนถึงลมสัก ผ่าด่านมาเมื่อกี้อย่าตามนะครับไม่ดี
แหกด่านแหกด่าน
ครับ เรา จอด พักรถนะครับอยู่ทางขึ้นไป วัดผาล่องแก้วนะครับ ให้ น้องชายไปหวดอยู่ไปหวดถ่ายรูปอยู่ นักท่องเที่ยววันนี้ก็ มีอยู่ครับเยอะอยู่หน้าตา ไอเสียนกวาง
ไปไหนเลยวะนะ
เสียนโค้งมาแล้วครับสายเสียนโค้ง ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินมาจุดชมวิวครับ เดี๋ยวรถเขาจะเหยียบคอ ที่ ชมวิวก่อนขึ้นผาซ่อนแก้วนะครับแต่อยู่ฝั่งขาลงนะครับ
แต่กาแฟว่ะ
โอ้สสอรดีนี่ว่ะ
แต่กาแฟ
ไม่มีอะไรก็ใส่เข้าไปก่อน
มันไม่มีอะไรจะใส่จะใส่ไปทำไมนะกาแฟ
โอ้ห้องน้ำ โอ้สวยสวย ขนมนมเนยก็มีมา มาม่าก็มี โอ้สวยครับ ชมวิว โอ้ข้างบนเนาะผาซ่อนแก้ว สวยสวยจริง นี่ครับ ตอนนี้อยู่ ข้างหลังวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ตอนนี้เป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ หลังฝนตกนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศสุดยอดนะครับ นี่ครับ เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศบอกได้เลย ที่สุด สวยครับฝนหลังฝนตกนะครับ สวยงามมาก นี่ครับ หมอกมาเต็มเลยครับ เมื่อกี้ยังเห็นสว่างสว่างอยู่นะครับ ตอนนี้ หมอกเริ่มมาเต็มนะครับ ข้างล่างนี่คือ เขาลงไปเหวนะครับ คือว่าผาซ่อนแก้วนะครับนี่หมอกมาเต็มนะครับ ช่วงนี้ หมอกมาเลยครับ3 คนก็ได้เรื่องอยู่ทริปเล็กๆที่เรียกว่าความสุข3 คน โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปกินลาบเป็ด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาค้อนะครับ
เอาอีกแล้วนู่นนู่นนู่นทางนู้นไอ้เหี้ยวิวอยู่ทางนู้น
ไอ้
วิวอยู่ทางนู้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนะคุ้มบ้าแล้ว ก็อยู่กันแค่3 คนมึงจะกลัวอะไรวะเนี่ย นี่ครับ เราอยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ตอนนี้ แต่ตรงนี้จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ต้นไม้บัง นี่ครับตอนนี้ เห็นไหมเห็นพระไหม นี่ครับ เนี่ยอยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วเลยครับทิวสวยครับ สวยงามมากเลย
เบอร์อะไรให้ห้องให้เบอร์อะไร อะไร
กูไลฟ์สดอยู่ ตอนนี้ก็ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่นี่นะครับ เขาค้อนะครับ อยู่กับเสียโตครับคนหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห ตลอด
สามหนุ่มสามมุมครับ นี่ ที่สุดแล้วครับ ความสุขอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่นั่นแหละครับ หาเอาเองครับผม
ความสุขมันอยู่ที่ใจ
นี่พี่โต
ผมไปนอนก่อนนะ
ความสุขมันอยู่ที่ใจ
สุขอยู่ที่ไหนเมา
ผมไปนอนก่อนนะ
ตาแดงนะน้องไปนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ขับรถแต่เช้าไปนอนสัก2 ชั่วโมง
ให้ผมนอนไหนในห้องน้ำ
ในห้องน้ำตัวห้องเดียว นี่ครับ เราได้เช่าห้องเดียว3 คนนะครับ เปิดดูห้องก็ได้ครับ ไม่มีอะไรนี่ที่สุดนะครับ
แน่ หลักฐานแน่น
หลักฐานแน่นครับ ตอนนี้เราไม่ได้อะไรคือเรามาเที่ยวสนุกสนานเฉยๆครับ3 คน เราไม่ได้มา4นะครับเรามา3นี่
ไอ้เส้นนั้นที่เราขึ้นมาใช่ไหมใช่ไหม
โอเคครับ ใช่ที่เราถ่ายรูป
ใช่
ฮะ
ใช่ที่เราถ่ายรูปไง ที่เราขี่มาถ่ายรูปไปลงไปถ่ายรูป
แล้วฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นเป็นถนนเล็ก โอเคครับ จะมีอะไรอัปเดตเราจะแจ้งเพิ่มเติมนะครับ